สวัสดีครับพี่น้องและ FC ที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะ ว่าเราอยากเลี้ยงไก่จะเริ่มต้นยังไงนะครับ เมื่อเราทำการ ทำคอกผสมเสร็จเนี่ย นะครับ แล้วเราก็เข้าผสม นะ พอเราเข้าผสมได้นะครับ ลูกไก่ที่ออกมานะประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยเราก็จับแยกได้แล้วนะครับ เมื่อเราจับแยกแล้วเราก็ขยายนะครับขยายคอกเข้าไปนะ ขยายคอก จากนั้นนะครับ จากนั้นเราก็จะเอายา ให้ไก่เด็กนะฮะเพราะมันจะเป็นยา ต้านทานคุ้มกันได้นะ พวกเนี้ยนะฮะมันต้องหยอดวัคซีนนะเพราะไก่ของเราเนี่ยบางทีตามบ้านนอกบ้านนาเนี่ย ถ้าหาลงนะครับมันก็จะ หมด นะ หมดแล้วเลยก็ว่าได้นะครับ เมื่อเราได้ลูกไก่มาเนี่ยนะครับเราก็แยก <coughs> เป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะ เมื่อเราแยกเป็นรุ่นเสร็จนะฮะเราก็ไปหายาหยอดนะยาหยอด เอามาหยอด ไก่เด็กเนี่ยนะครับไก่เด็ก เป็นพวกวัคซีนเนี่ยนะครับ นะแล้วไก่โตนะไก่โตเราก็ต้องฉีดวัคซีนด้วยนะครับฉีดวัคซีนคือโรคอหิวาพวกเนี้ยนะครับ นะ มันจะมี <coughs> วัคซีนไก่นะ ผมแนะนำว่า ถ้าเราไปซื้อร้านนะครับมันก็จะแพงนะพวกวัคซีน หยอดยาลูกไก่พวกเนี้ยนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆไปที่กรมปศุสัตว์เลย นะใกล้บ้านท่านนะครับ ถ้าเราไม่รู้นะอำเภอ นะครับเราอยู่อำเภอไหนนะเราก็เสิร์ชเข้า Google เลยก็ได้นะครับ ว่า <coughs> กรมปศุสัตว์ อยู่เขตไหนอยู่ตรงไหนเนี่ยนะครับ เข้าไปขอได้นะ เข้าไปขอได้ให้ฟรีเขาให้ฟรีนะครับ พอเราไปขอเนี่ยก็มีบัตรประชาชนไปกระติกน้ำแข็งแล้วก็ใส่น้ำแข็งไปนะครับ พอเราขอแล้วนะฮะ ถ้ามีเขาก็จะจัดให้เลยว่าไก่ของเรามีกี่ตัวกี่ตัวลูกไก่กี่ตัวหรือประมาณกี่ตัวเขาจะให้มาเสร็จสรรพเลยนะหยอดตาเด็กเป็นชุดนะฮะแล้วก็ฉีด พวกฉีด ไก่โตเนี่ยนะเขาก็จะให้มาเป็นขวด2ขวดนะครับ เราก็เอาไปฉีดนะ ถ้าเราจะเลี้ยงไก่ นะครับ เราต้องหยอดยาไก่ด้วยนะครับหยอดยาไก่แล้วก็ไก่โตเนี่ยเราก็ต้องฉีด คุ้มกันต้านทานทั่ว โรคต่างๆได้นะครับถ้าเราไม่ฉีด นะครับมันก็จะ เป็นผลภายข้างหน้านะมันก็อันตรายอยู่นะครับช่วงต้นฝนนะ มันก็จะมีโรคต่างๆมากับพวกลมพวกฝนพวกนี้นะ มันก็จะทำให้ โรคนิวคาสเซิลเนี่ย นะครับ แล้วก็โรคหาเนี่ย ลงได้แล้วก็เราก็ฉีดยามันก็เป็น ภูมิต้านทานของโรคต่างๆได้นะ มันก็ ถามว่า 100% ไหมมันก็จะได้ 80-90% นะครับที่ ผ่านโรคพวกนี้ไปได้นะครับ อย่างผมนะครับ เมื่อก่อนนะ ผมเลี้ยง ต้นฝนเนี่ยนะครับโรคหามันลง นะมันมากับพวกลมเนี่ยนะครับพวกลมพวกฝนเนี่ย โอ้ยตอนเช้าผมไปดูนะฮะ ร่วง ระนาวเลยนะครับหลายหลายสิบตัวมาก แทบจะหมดเลยนะครับ พอพวกนี้นะครับเรารักษา ถึงจะรักษาหายนะครับแต่มันก็เอามาใช้งานไม่ได้นะฮะเอามาใช้งานไม่ได้ เมื่อช่วงนั้นผมรู้แล้วนะ พอชุดต่อมาเนี่ย นะครับผมก็เอาหายาวัคซีนนะ ผมจะไปซื้อตามร้านนะมันก็แพงนะเพราะไก่เราก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับ เราก็ หากรมปศุสัตว์นะเราก็ เข้า Google หาดูเลยนะครับว่ากรมปศุสัตว์ใกล้บ้านของเรามันอยู่ตรงไหนอยู่ยังไงนะครับผมก็ไปเอามานะขอเข้ามาขอได้นะครับ เราไม่ต้องไปซื้อตามร้านนะ ให้เสียตังค์นะเพราะมันแพงอยู่นะฮะพวกยาไก่เด็กเนี่ยนะครับ แล้วก็ยาฉีดนะ เราไปเอาที่กรมปศุสัตว์เลยนะครับดีที่สุดนะครับ เมื่อเราฉีดยาอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยนะครับ เราก็จะให้ยาพวกยาเด็กเนี่ยนะครับ เราก็จะมีโหลใส่น้ำใช่ไหม เมื่อเรา เอาน้ำใส่โหลเนี่ยนะเราก็ต้องใส่ไบโอเข้าไปนะไบโอ B12 เนี่ยนะครับใส่เข้าไป แล้วเราก็จะมี ยาแพ้อากาศนะครับยาแพ้อากาศของเราเนี่ยนะครับใส่เข้าไปด้วยอย่างโหลละลิตรนะโหลละลิตรโหลละ5 ลิตรอย่างเงี้ย ถ้าโหลละลิตรเนี่ยเราก็จะใส่ยาแพ้อากาศไปประมาณสัก 4-5 เม็ด นะครับ แล้วก็ยาพารานะยาพารากระปุกของเรานี่แหละ นะครับ เอามาใส่2 เม็ด นะ แล้วเราก็ให้ไก่เด็กนะครับให้ไก่เด็กกินมันก็ แก้หวัดได้นะแก้หวัดได้นะครับ <coughs> แล้วก็พวกไก่โตเราก็ให้น้ำตามปกตินะฮะถ้าเรามีบอเพชรเราก็ไปหย่อนให้ไว้ก็ได้นะฮะตัดข้อยาวๆแล้วก็เสียบใส่น้ำไว้นะครับให้ไก่กินนะครับนะ ดังนั้นยาพวกยาต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นยาแก้อักเสบเอ่ยนะครับยาแก้อักเสบ ยาแพ้อากาศยาพาราเนี่ยนะครับเรามีติดซุ้มไว้นะครับนะ จากนั้นนะครับเมื่อเรามียาเสร็จสรรพแล้วเนี่ยนะครับ <coughs> เราก็จะเลี้ยงไก่พอไก่โตไก่รุ่นขึ้นมาจากครอบสุ่มครอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะทำข้าวนะฮะ ข้าวไก่เนี่ยนะครับมันก็จะมีสูตรผสมของข้าวไก่ นะ พอเราเอาข้าวเปลือกมาเนี่ยนะครับประมาณสัก ผมตีไปสัก3 โลอ่ะ นะครับตีไป3 โลหรือ5 โล5 โลก็ได้นะครับ5 โลก็ได้ นะเราก็เอามาซาวน้ำเอาข้าวไอ้ เปลือกข้าวเปลือกที่มันลอยอ่ะนะครับตักออกให้หมดเลยนะครับเหลือนิดหน่อยไม่เป็นไรนะเราตักพอเราล้างให้สะอาดแล้วเนี่ย นะครับเราก็เอาไปตากแดด นะครับเอาไปตากแดดพอให้มันแห้งนะข้าวเปลือกเนี่ยต้องตากแดดให้แห้งนะครับนะ ได้สักแดดหนึ่งนี่ก็น่าจะแห้งอยู่นะครับแดดหนึ่งเนี่ยนะครับ จากนั้นนะฮะ เราก็เอามาเข้าผสมนะเข้าผสมอย่างข้าว5 โลเนี่ยนะครับก็ใส่ไข่ไป5 ฟอง นะ5 ฟอง แล้วก็ตะไคร้นะครับตะไคร้ก็ใส่ประมาณสัก1 กิโลก็ได้นะใส่ประมาณ1 กิโลตะไคร้เนี่ยนะก็เอาทั้งต้นทั้งใบเนี่ย นะครับเอามาหั่นให้ฝอยๆนะครับหั่นให้ฝอยเลยนะครับแล้วก็เอามาใส่กับข้าว นะ จากนั้นเราก็เอาน้ำผึ้งนะฮะน้ำผึ้งก็อย่างข้าว5 โลเนี่ย ใส่น้ำผึ้งไปก็อยู่ประมาณสัก 200หรือ100 ซีซีก็ได้100 ซีซีก็น่าจะน้อยอยู่นะครับใส่100 ซีซีก็ได้นะครับ100 มิลลิกรัม100 มิลลิกรัมก็ได้นะครับ เราใส่ไปเลย แล้วก็ไข่5ใบเนี่ยนะครับ ไข่นะครับเราเคาะแล้วเราบีบเปลือกบีบอะไรใส่เข้าไปเลยนะเราไม่ต้องเอาเปลือกออกนะฮะ บีบให้ละเอียดเลยนะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน นะคลุกเคล้าให้เข้ากัน ลืมอีกอย่างหนึ่งนะฮะบอระเพ็ด นะครับบอระเพ็ดนี่เรามาหั่นให้ฝอยนะครับให้ฝอย ก็ประมาณสัก ครึ่งกิโลก็ได้นะ บอระเพ็ดสักครึ่งกิโลถ้าข้าวเราเป็น5 โลนะครับ เราหั่นบอระเพ็ดสักครึ่งกิโลก็ได้นะครับ ตากแดดด้วยนะฮะตากแดดบอระเพ็ดนี่เราต้องตากแดดด้วย เอาสักแดดหนึ่งก็ได้นะครับแดดหนึ่งหรือสัก 2-3 ชั่วโมงให้ยางมันแห้งนะอันนั้นก็เอามาเข้า ใส่ข้าวนะฮะ พอใส่ข้าวเสร็จเราก็คลุกเคล้า นะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับแล้วเอาไปตากแดด นะตากแดดประมาณสัก2แดดนะฮะ2แดดก็น่าจะแห้งดีนะ2แดดนี่น่าจะแห้งดีแล้ว และเวลาถ้ามันแห้งนะครับเราจับตัวมาเนี่ย ข้าวเปลือกมันไม่ติดมือนี่ก็แสดงว่าใช้ได้แล้ว นะใช้ได้แล้ว ไอ้ข้าวตัวเนี้ยนะข้าวสูตรผสมเนี่ยนะเราก็จะให้เฉพาะไก่ นะไก่ที่เรารักหรือไก่ที่เราเลี้ยง นะเราไม่ได้ให้ทั่วไปนะครับถ้าเราให้ทั่วไปนะฮะ มันก็เปลืองเงินนะครับเปลืองงบประมาณ เพราะที่เราทำสูตรข้าวผสมเนี่ยมันต้องใช้ ปริมาณด้วย นะครับแล้วก็ใช้ งบประมาณนะฮะ พอเราใช้งบประมาณเนี่ยนะมันก็ ถ้าเราทำได้นะถ้าเราทำได้เราให้ไก่ทุกตัวเราทำได้มันก็ดีแต่ตอนเนี้ย นะครับงบประมาณมันก็ เพิ่มขึ้นนะฮะเราเอาเฉพาะที่เราเลี้ยงก็ได้หรือเราจะให้เฉพาะ ลูกไก่หรือที่เราเลี้ยงนะเราไอตัวที่เราปล่อยก็ให้เขาหากินไปอย่างนี้แล้วก็ข้าวเปลือกธรรมดาให้เขาเข้าไป นะครับ นะ อันนี้คือ สูตรข้าวผสมนะครับเอามาให้ไก่ด้วยนะฮะ ก็มีประมาณนี้ก่อนนะครับมีประมาณนี้ก่อนคลิปก็จะยาวเกินไป นะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอาทยอยมาบอกกันเรื่อยๆนะครับ ก็มีประมาณนี้นะฮะมีประมาณนี้คลิปนี้ นะครับถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ด้วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปสาระน่ารู้มาฝากเพื่อนๆมาฝากน้องๆอีกเช่นเคยนะครับนะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ